คงเคยเห็นแล้วนะครับร้านจิงเซ็งนะครับยกศูนย์โหลดเตี้ยทำเหี้ยอะไรก็ได้ครับเป็นสโลแกนที่ร้านนะ
กอซิล่าครับผมขวัญใจของชายหนุ่มหลายๆคนสาวๆเห็นอาจจะไม่กรี๊ดแต่หนุ่มๆมาเห็นแล้วโหกรี๊ดลั่นแน่นอนครับตัวนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาที่ CENTRAL KORAT ครับผม เราอยู่ที่งานโคราชสตรีทครั้งที่ 6 ตี้หน้าห้าง วันนี้บรรยากาศในงานก็จะเป็นรวมรถซิ่งครับทั้งหลาย ๆ แบบส่วนบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูนะครับ
You should call me kawaii, play it like a hentai. Hold up, let me just play my flow real quick. Okay. Yo, yo, tiptoeing all around the globe, leaving tracks to the Tokyo. Only spit facts while this capping ass cap is acting to Pinocchio.
ร้าน My Style ครับผมพบกับคุณบิ๊กครับผม
สวัสดีครับ ผมไมซ์ไลน์ซูเปอร์วิวนะครับ ร้านอยู่หลังโลตัสหัวทะเลโคราชนะครับ เป็น ทำพวก Profender ครับโช้คช่วงล่างได้หมดครับ
ถ้าอยากจบ Profender ครับ My Style มีจบครับ
มีรถให้ลองขับครับ รถเก๋งก็เป็นยาริส สตาเรียรถตู้ SUV มีหมดครับ อยากลองรุ่นไหน ทักได้เลย แต่มีให้ลองครับ
ครับผม มีกระตัวแทนเราครับ
งานใหญ่ไหม
โหอลังการ
อลังการไหม
จ้าเอ๋ยางจ้าครับผมพบกับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับ ผมเจ๊เอ๋ยังจ้าโคราชครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ
ที่ร้านพี่เอ๋ทำอะไรบ้างครับ
แม็กยางโช้คสตัดฝากระโปรงอุปกรณ์แต่งรถหลายชนิด
ถ้าอยากจ้าครับเจอกันครับจ้าเอ๋ยางจ้าบยังไงก็จ้าบ
ครับจ๊ะเอ๋จัดให้ยังไงก็จ้าครับ
แล้วก็นี่ครับ กอซิล่าครับผมขวัญใจของชายหนุ่มหลายๆคน สาวๆเห็นอาจจะไม่กรี๊ด แต่หนุ่มๆมาเห็นแล้วโหกรี๊ดลั่นแน่นอนครับตัวนี้ ขวัญใจของผมเอง โวล์คสวาเกนครับซีโรโค เห็นแล้วอยากครับกิเลสมันเกิด ส่วนตัวล้วนๆอันนี้ อยู่คุณเก่งครับร้านจริงเซ็งครับผม แนะนำเลยครับคุณเก่ง
ครับสวัสดีครับผมเก่งจริงเซ็งครับ โคราชครับ
แล้ววันนี้คุณเก่งเอารถอะไรมาโชว์ครับวันนี้
ก็วันนี้เอา Porsche มาครับ 99เอาเฮียรถกูรุ่นอะไรวะอ๋อ992 Targa Heritage โอเค ครับแล้วก็ 370Z ครับ ผมเคยเห็นกันอยู่แล้ว
อ่าฮะรถสวยๆอย่างนี้ครับผมก็มีในโคราชเหมือนกันไม่ใช่มีเฉพาะในกรุงเทพ
ร้านเราก็คงเคยเห็นแล้วนะครับร้านจริงเซ็งนะครับก็เป็นล้อยางช่วงล่างนะครับ เกี่ยวกับช่วงล่างเราทำหมดนะครับเราก็ อยู่คู่เมืองโคราชมาสัก30 ปีได้ละ
ใช่ครับร้านนี้เก่าแก่ครับชื่อเสียงยาวนานครับผม
ครับผมแล้วก็ตัวแทน Profender ครับ
อ่าฮะ
เป็นตัวแทน Profender
อยากจะโหลดอยากจะยกจริงเซ้งจัดให้ครับผม
ครับ ยกสูงโหลดเตี้ยทำเหี้ยอะไรก็ได้ครับที่ร้านครับสโลแกนของเราฮะ
โอ้ยขออีกทีครับผม
ยกสูงโหลดเตี้ยทำเหี้ยอะไรก็ได้ครับ เป็นสโลแกนที่ร้านนะ
Much less in common you think. Be cautious.
ถ้าไล่ให้หมดก็คงไม่หมดพี่เพราะว่าเอามา10 คันจำไม่ได้เหมือนกันว่ารถตัวเองอะไรมาบ้าง
ได้ครับ
แต่ว่าเอาเป็นว่าร้านผมเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Profender โดยตรงจากบริษัท โอเค
ใครอยากได้ตัวไหนอยากได้ทรงไหนทั้งรถเก๋งรถกระบะ
ประมาณนี้
SUV ATV
มีหมดครับมีทุกรุ่น
อาณาจักรจัดให้ครับผม
ครับผมวัยรุ่นรู้จักครับอาณาจักรล้อซิ่งเจ้าหอโคราช
Since infancy, I came out, threw down viciously. Y'all memory a fade out, blow out instantly. Ain't really more to say about you clowns, really. I'm so over the critics, I'm so focused on winning. My sole motive is
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับงานโคราชสตรีทตีหน้าห้างครั้งที่ 6 ก็ขอบคุณครับสำหรับชาวโคราชครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้ ส่วนครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหน ติดตามพวกเราได้ที่เพจ Profender Shock ส่วนวันนี้ผมขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Catch my performance, it ain't hard to argue why I landed at stardom. My value's enormous. When you got it, you got it.